นั่งฟังจักจั่นมันร้องน้ำตาน้องปวดใจเหลือทนเที่ยงบ่ายจิตใจกังวล เที่ยงบ่ายจิตใจกังวลคิดถึงแต่คนละที่เคยพูดเคยจา นึกกลัวคนรักกันตัดสัมพันธ์ลืมสัญญาแห้งเหี่ยวเปลี่ยวใจทุกลา แห้งเหี่ยวเปลี่ยวใจทุกลามันเหงาอุลาเบียงไกลอาวรณ์พึมเจ้าพึมพึมพี่อย่าลืมเทียงนาดอนอย่าลืมยอดผักติวอ่อนอย่าลืมยอดผักติวอ่อนอย่าลืมเสาดอนป่าดงพงไพร จากจันร้องร้องไห้จากจันร้องร้องไห้อายุใส่ละบอนพี่กับเต่าผู้บ่น้อผู้ใดปวดเราหนักหน้าดวงใดได้อะไรใจห่วงคนดีได้อะไรใจห่วงคนดีสัตว์อำเสียมลงสีปล่อยอารมณ์ค้างแฟนคงมันมาคงเปลี่ยนเส้นทางเบื่อน้องคนรอพบใหม่จิตใจโคตรงอ พบใหม่จิตใจโคตรงอไปเยินไปเยินละคนที่มีเงินแฟนจะเป็นจ้าในบอกว่ารักน้องเหลือเกิน นั่งนอนยืนเดินแม้แต่นั่งนอนยืนเดินว่ารักไม่แล้วเปลี่ยนไปเพราะว่าทิ้งเจ้าที่ทิ้งกลัวไม่จริงกลัวลืมสัญญาได้ทองแล้วอย่าลืมจริงกาได้ทองแล้วอย่าลืมจริงกาก็ไหนบอกว่าจะรักน้องคนเดียว ปากหวานหวานคงบ่เปลี่ยวปากหวานหวานคงบ่เปลี่ยวหักแต่เดียวละคือน้องบ่ดีเพราะความหวังคิดถึงทุกวีนอนให้ทุกวันใจสะบั้นล้มทั้งหนาวเย็นใจสะบั้นล้มทั้งหนาวเย็นอย่าเสียน้องคนงามโตมาอย่างเยี่ยมเตรียมใจทาแรงให้หมอบซองเตรียมใจทาแรงให้หมอบซองฟังเสียจากจันห้องลงให้นางควรแทบขาดมวนเลยพี่หัวใจแทบขาดมวนเลยพี่หัวใจย้อนคิดถึงคนไข้เชียงนางต่อมพร้อมคุ้มนางกุมก็มับน้องนางกุมก็มับน้องเออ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  พี่น้องเอ๋ย กลับขึ้นมาเว้าเกี่ยวเที่ยวผ่านอีกหลายที่ ชายามีบาวันนา หมู่คนหูจักแล้ว คิดว่าท้องไข่แล้วมีหลายแนวบีบคั้นแม่ ลูกสาวลาพาเป ลักแม่ไปบวชตามป่าคอยอยู่ เท่าวัน นั้น ได้แต่เงาแต่เงียนเงียบเอาในสมอง เวลาสองสามโมงบ่ายลงมาแล้ว เลี้ยวบังแปวพยมมือ แสงตะเวนกับพวมออก ได้แต่นางอ่อนซ้อนอยู่ผู้เดียวเฝ้าบ้าน อาการ โหด บ่สบาย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยตั้งแต่ลูกจากบ้านไปบวชเป็นชี ยายวรรณาคนเดียวอยู่เฮือนหลังนี้ หลานชายหนีโรงเรียนจอยคู่บุญหลายมาให้ข่าว เลี้ยงใหญ่มาเป็นเบาลืมคุณเขาและนามมันหนีซ้ำบ่ห่วงยาย ลูกสาวหลาก่อยอีนางท้องไข่มันกะลักหนีไปบวช คิดต่อหลานชายคนเดียว คอยส่งมันลำมันเลี่ยนหวังที่จะได้เพิงผ้าอาศัยมันต่อไปในมือข้างหน้า มันก็ไปติดหมู่ติดพวกดมกาวเสพอะ เห็นไอ้คอยในอุกอังทั้งที่หัวใจ จักสิคิดนำทางไหนแน่ปวดหัวมัวเก่า ถ้าผู้ใดบ่เป็นคอยละสิบ่ฮู้ดอกว่าความคิดความรู้สึกของคอยนี่เป็นจังใด ก็ได้พ่อได้อาศัยอีนางหลานสาวสองคนนั่นละ หาเขาหาน้ำสู่กินคิดว่าลูกหัวเต้า ผู้ข้าละปวดหัวมัวเก่าหลาย จักสิคิดนำไผแน่
เออ โอ้ย เราก็หมดกิน หน้ามันไก่ตายมันแท้ว่ะ โอ้ย โอ้ยมันสิมาขอเงินนะไม่ไงไม่ไงกับโมอยู่บ้าน จ้างมันแล้วมาตายยังดอกหน้านี่ไหม โอ้ย
เสียงผู้ใดเบาแว่วๆมา
โอ้ยหมดพอดีบานเนี่ย
ว่าแม่นมันมาแล้วติบักอันนี้
โอ้ย
นั่น
โอ้ไม่ไงอยู่พอดี
กูว่าแล้ว
พอดีเลยพอดีเลย
มันบ่ตายง่ายดอกบักอันนี้
ไม่ไง มาแล้วมาแล้ว ไม่ไง เราหมดละ ขอเงินนะ
โอ้
ขอเงินนะเร็วเร็วเร็ว
แม่นหยังบาทเนี่ย
ขอเงิน
ขอเงิน
แม่นแล้ว
มึงเห็นหน้ากูนี่มึงคิดว่าหน้ากูเป็นธนาคารซะบ่เหรอ
โอ้ยยังบอกหลายความหลายมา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 ใส่เงินใส่
บ่มี กูบ่ให้แม่นกูมีกูก็บ่ให้มึงเสียเอาเป็นหยัง เอาไปซื้อเราสแต็กนะบ่
ว่าซื้อยังกระไรตัวเงินเนาะ
ฮะ มึงเป็นหยังจะเบิดความคิดความอ่านคักแท้ ฮะ
โอ้ย ขอเงินซ้ำนี่เฮ็ดตาเขียวใส่ก็จังสั่งลูกสั่งหลานเอาแทนไม่ไง
กูสิบ่สั่งได้จังใด
ฮะ
ฮะ แต่ละมือแต่ละแว่นไปหาดมกาวเสพมานิสัยบ้าได้ยามึง
ว่า
ความคือซัว ไฟตำได้โคตรได้แนวมึง
โหโหไม่ไงโอ้ซ้ำนี่จะได้ฮอดคอร้อนเงาแม่ สิเฮ็ดหยังทำหยังนั่นก็ให้ลูกให้หลานนี่นับถือนะ
โธ่มึงตบไล่กูเพิ่นบอกเฮ้ย ป้าที่โธ่ไม่ให้กูใจขึ้นคักแท้ มึงน่ะมันกินข้าวสุกเลี้ยงเสียข้าวสารหลานมาหมานี่
โห เจ้าว่าข่อยหมาปะนั่นติแม่ใหญ่
เออ
โอ้คันเจ้าว่าข่อยหมาน่ะเจ้าก็หมากันล่ะแม่ใหญ่
โอ้ ป้าที่โธ่มึงน่ะมันลูกหมาโคตรหมาแนวหมาหมาได้โคตรได้แนวมึงมึงหมาคักๆละมึงนั่น
เออ เออข่อยนี่มันหมานี่หมาเนี่ย เพราะว่าข่อยนี่มันหลานหมา
โอ้โถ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 
เนาะไม่ใช่หมาเนาะเอ้
ป้าที่โธ่ มึงมาสอนย้อนกูที่เฮ้ย
เอ้ยสุดไรบอกกับบ่แทก ย้อนสอนสนอกแม่ใหญ่
ป้าที่โธ่ มึงกล้าว่าผู้บักเกิดเก่ามึงนี่ว่าหมาเนาะ มึงปากดีคักแท้ๆมึงปากดี
เอ้ย
มึงปากดี
ขอเงินซ้ำนี่แม่
ตบไป โอ้
ถึงกับตบปุ่นเตี้ย
บ่ต้องทอดตีนหั่งพูดแล้ว
โอ
ป้าที่โธ่
้ โอ้ยเซ็งเว้ย
กูเลี้ยงมึงมา กูไม่ได้ให้มึงมาเถียงกู ดรอปลงไปเก่าดรอปลงไป ถ้ากูบ่หักบ่แพงมึงกูบ่บอกว้ายมึงไม่เฮ็ดใส่กูดิฮะมึงเอามานี่มึงเฮ็ดใส่กูดิกูสร้างเองอาจารย์
เอามาเอามาเอามามา
สร้างเอง
โอ้ย
สร้างเอง
โอ้ยเสียดายเลยโอ้ย
โธ่ ว้าย
แค่แนวไว้
มาสู่แรงแท้ เท่าวันนา ฟังหลานใช้เทียงโตความโมโหเกินขนาด ป้ามือป้าใส่หน้าบักหลานบ้าหาต่ำมึงเฮ็ดใส่กูลงไป มึงเฮ็ดใส่กูลงไป
เฮ็ดใส่ละของเงินก็บ่หายไปล่ะ
โธ่
อ๋อ มันแรงสิหน่อยมันสิหมดเลย
ฝ่ามือฝ่าใส่หน้าบักลานบาหาตำมึงสั่งมาตอกย้ำสายเลือดตำแนวมาพอมึงบ่หัวซาปูยาสั่งมึงซ้ำกินห้ำหรือกินเขาปัญญาอ่อนปานเผาความกูเว้าหักคือแมน กูนี่กูนี่ผู้แม่ใหญ่นี่บ่จักวิ่งจักแลนหาใส่ปากใส่ท้องบ่อายน้องสั่งบ่ตาย
โอ้
กูสิยันมึงตายข้านี่เด้ โอ้ยเฮ้ยที่กูดิเฮ็ดที่กูเอาทิมเอาทิม
โอ้ย
มึงอย่าเด้ มึงอย่าเศร้าเมามันเป็นเด็ดขาดเด้ มึงเศร้าเมามาดิมึงตายเด้กูสิบอกให้ มึงนี่มึงใหญ่ย้อนหยัง กินข้าวสุกเลี้ยงเสียข้าวสาร กูคือเอาข้าวป้อนมึงอยู่ กูไม่ได้เอาข้าวป้อนมึง กูไม่ได้ให้มึงกินเหล้า มึงเป็นยังจะมาคิดเห็นหัวอกหัวใจกูผู้เป็นแม่ใหญ่เนี่ยกูนี่เลี้ยงมึง กูจะไว้หักให้มึงเป็นซัวก็จะขวคือแน่มึงคือพ่อมึง คือแม่ใหญ่มึง แต่มึงก็เห็นไอ้กูนี่ผิดหวัง กูส่งมึงล่ำมึงเรียน หวังที่ว่าจบออกมาแล้วจะได้เป็นเจ้าคนนายคนแต่ผลตอบแทนที่กูได้รับก็คือความเจ็บปวด มึงไปเลย เลือดก้อนเดียวกูไม่ได้เสียดาย มึงหนีไปตายทางไหนมึงก็ไป หนีไปตายน้ำโคตรน้ำแนวมึง อย่ามาอยู่ให้มันเปลืองเขาเปลืองน้ำกู ไปเลย หนีไปตายจากเครื่องกู เฮ้ยสูนแห้ง ไปตายน้ำโคตรแนวมึงซาซัว
สัว เข้าเกินสัวสองเข้าเกินสัว เอาอีกอย่างคืนพี่จะบอกไม่ตาย กูจะตายไปแล้วจะว่าเออห่วย
มึงไปเลย ถ้ามึงกลับเป็นคนดีบ่ได้ล่ะ มึงตายไปเลยอย่ามาอยู่ให้มันเปลือง
โอ๊ย ว่าเขาเอินว่าลูกว่ามีพ่อมีแม่มาขาดว่าหัวบุญ มาขอเงินสำเร็จก็มีแต่ขายแต่ดา ผมถาวรยืนตัวเทียงที่ลี มันสุดที่สิบรรยาย ตาไล่ปาดเมาสาง แม่ดาวจนเมาเสือ ถาวรเจอความเบา หนักเบาปันคอน นำ ย้อนความสัว เลวละยำ โตมันทำก่อไว้นิสัยมัวดอกสัวสาง มันสุดแสนปวดซ้ำ คำเบาดาละอาจิตในสมองต้องคิดอำอ่อนสะอ่อนโอ คิดจังหนึ่ง คือแม่ใหญ่สั่งโตกเพิ่นบ่โสหวังเลี้ยงมันเหมือดเปลืองเขาน้ำเพิ่น เปลืองงอดเงินเสื้อผ้าของใส่ดอกสู่แนว ผมถาวรตัดสินใจคักแล้ว บ่ได้สั่งยังน้องสาว มันถึงข้าวจำเป็น แม่บ่เห็นใจเท้า เลยอยากตายให้มัน สิ้น ให้ดินถมจมเนา ทิมความเก่า อดีตไว้ สมใจเจ้า แม่ใหญ่สัง ขอลา แล้ว ถามว่าอยู่ไปก็บ่มีความหมาย สิตัดสินใจโดดน้ำมองนี่ตายมันแล้วซ้ำสะดอกคือ ดาน้องลา หากชาติหน้ามีจริง ให้เขาสองคนเกิดมาเป็นนายเป็นน้องก็ดีคือเขา สำหรับชาตินี้ไอ้ถาวรอยู่ไปก็บ่มีความหมาย ไอ้ถาวรโดดน้ำตายจะได้ลาก่อน
เอ้ย
แน่
เนี่ย
แน่แน่กล้วยหน่อยสิ
บักปอบกินติดมึงเอ้ยกองจ้องกองจ้องกูว่ามึงเขียดอีโม่ถือตี
เอ้า
มึงไปยังไงเนี่ย
ผมสิโดดน้ำตายผู้ลูกไม่อย่างเดียวนี่เว้ย
โดดน้ำตาย
มันคือเก่าหัว
ผม
<laughs>
เป็น
มันเป็นแค่เอาเงินน้ำเราหะน่ะ
เอาเงินน้ำเพิ่นนั่นละ
อ่ะ
คุณลุง
น้ำตาคนตัว
เออ
ผมไม่อยากอยู่แล้วผมอยากตาย
ตายให้หยังตายให้หยังตายให้หยังบอกสู้ผู้ลุงฟัง
คุณลุงเคยได้ยินว่าครับพี่เขียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงให้มึงให้หรือมึงหัว
ไอ้ตัวเองสิน้องใหม่
กูว่ามันหัวที่สันดอกปอบมึงไง
คุณลุงเคยได้ยินว่าคุณลุง
อีหยัง
ขับตีมันอยู่ได้แต่ขับใจนี่มันอยู่ยากคือว่า
เป็นอย่างจังครับที
เอามึงก็ว่าจังสันขับที่อยู่ ขับใจอยู่ยากจังได้
ผมเกิดมานะผมเคยได้รับความอบอุ่นจากพ่อจากแม่เลย
เออ
บ่สิออก
จากพ่อแม่ผมเป็นผู้ไหนผมก็ผมไม่ผู้ใดบอกผม
แล้วมึงหันเด้มึงหันเด้ทำตัวดีไป
ว่า ว่าขอเงินไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ก็มีทั้งหายแต่ดา คุณลูกหาผมแล้วผมที่ตาย
แน่แน่แน่ มึงอย่าตายมึงอย่าตาย
มึงอย่าเฝ้าตายให้กูตายก่อน
เป็นอย่าง
กูกูเบื่อเมีย
<laughs> มึงอย่าตายเลย
ไปอยาก
แต่พอตายย่างพาบ้านเด็กน้อยกับย่านอยู่ สร้างว่าแท้
อันนี่พลุงสีเบาสุฟัง
มันเป็นยังไง
มันก็เป็นอยู่กับตัวเองอันละทำตัวให้มันดีหลานเอ
ไหนคุณลุง
เศร้าเศร้าไห้โอโอ
้ย จะเป็นจังสันมันมีถมเทไป
โอ ใครว่าโอมิดสิ อย่าให้เพิ่นอย่าใกล้
มึงบ่เหม็นจี
เอา เอามากินนมสักวัน
แต่ก่อนผมก็ยังมีนักไอ้ว่าได้ปรึกษาได้เยอะหนูเพิ่นก็หนีไปบวชว่าถ้าผมไปปรึกษาผู้ใดแล้ว
บวชจังได
มาป้าพ่อลุงนี่เด้
้ผู้ใดว่าเราไปบวช
เราสึกแล้ว
เอ้า
เราสึกแล้ว
เพิ่นซึกแล้วเตี้ย
ไว้มีแต่เขาสิเอาผัวไว้ไว้เนี่ย
น่ะ
ตัวสิมานั่งไห้ให้หยังอยู่นี่
ไอ้ตัวจักผมเสียวจะไหนกับชีวิตผมหรอก
เอาจังสิพ่อลุงจะฟัง
มาจากไหนพ่อลุง
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เลิกทุกสิ่งทุกอย่างความที่มันซัวๆเลิกดมกาวเลิกดมไอ้ยาบ้ายาเบิร์นเลิก หาทำการทำงานหาเงินมาให้แม่ใหญ่ใส่
ไอ้เลิกเลยเตี้ย
แม่ใหญ่เราให้เนี่ยเราเสียใจ
เออพวกยาเสพติดพวกนั้นอย่าไปติดมัน
ถูกต้อง
แม่น
ซื้อสดรถ
นั่น อีปอบมึงเอ้ย
พ่อลุงจะไปเหตุการณ์เหตุงานจังไหนเนาะผมกับผมมีค่ารถเนาะ
เดี๋ยวบุลุงพาไปเอง
พ่อลุงจะพาผมไปเตี้ย
เออทำการทำงาน
จัดพ่อลุง จัดพ่อลุงพาผมไปเด้อ
บ่มีค่ารถขอน้ำพี่น้ำน้องเฮานี่ก็ได้นี่ย่วยย่วย
เอาขอ
เดี๋ยว
อยู่เนี่ย
ค่ารถนะครับขอค่ารถนะสิไปเหตุการณ์เหตุงาน
เออเออน้องสาว
ครับ
โอ้ย
ครับโอ้ได้ค่ารถละสิบบาท โอ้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 ครับครับครับเศร้าแล้วล่ะครับดมกาว
สิได้บ่ละละ
น้องน้อง
เสพมาผมเศร้าแล้วล่ะอ๋อ
สร้างเสียมาเล่นกับพวกเสแปดมงกุฎแท้
โอ้ ย ไป
จะว่าสิบแปดแต่เอามันเป็นสิบแปด
พ่อลุงผมไปบ่ได้แล้วล่ะพ่อลุง
มึงไปยังไงเนี่ย
อันเพิ่นดึงผมไว้เนาะ
โอ้ย
โอ้ยเอามาอันโทรศัพท์มันน่ะ
อันเบิ้งเดี๋ยว
โทรศัพท์สิเอาไปหยังบ้านนี่
มึงน้องสาวกับไอ้ กูว่ามันน้องสาวเถ่าก็
<laughs>
ไป
ขัด
ไปเร็ว
ขัดสัตว์ผมสีเลิกดอกคุณลุงจริงเสียเทพนี่ไปแม่ป้าไป
เออเลิก ไป
ไปแบบไหนบัน
อ่าไปเลย
ครับไปกินต้มไก่
อ่าอ่า
น้ำหน้าไข่บุญเนาะ
ทำการทำงานอย่างเดียวหาเงินหาทองยังไม่ได้ต้องขายดอกไม้ก็บอกรักบักเอกเนี่ย
ครับไปไปไป เศร้าอะไรกันนะ ยาเสพติดว่าเนี่ยเศร้า